ศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับก็มีภารกิจ พันธกิจหลักๆนะครับอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือ เป็นที่ปรึกษาในกระบวนการคุณภาพให้กับโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะในเขต สุขภาพที่7นะครับเราก็จะ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในการเข้าไปส่งเสริมกระบวนการคุณภาพในแต่ละโรงพยาบาลนะครับ พันธกิจหลักที่2เลยก็คือการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้นะครับให้กับโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้นะครับการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านคุณภาพนะครับในการที่จะ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมสามารถนำความรู้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆกลับไปใช้ที่โรงพยาบาลของผู้เข้าร่วมประชุมเองนะครับเพื่อประโยชน์จะได้ตกถึงประชาชนนะครับที่มารับบริการที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้ ก็มี แนวคิดนะครับในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพและความปลอดภัยนะครับเพื่อ ความยั่งยืนในอนาคตนะครับเหตุผลก็คือว่าการ ทำคุณภาพและความปลอดภัยเนี่ย เราต้องสร้างให้ ทุกคนในโรงพยาบาลปฏิบัติในแนวทางเดียวกันจนเป็นเหมือนเสมือนหนึ่งวัฒนธรรม ขององค์กรในการที่จะคิดถึงความปลอดภัยของคนไข้ตลอดเวลาคิดถึงคุณภาพของการรักษา พยาบาลตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ได้ทำเพียงแค่เพื่อให้การตรวจประเมินผ่านหรือไม่ผ่าน แต่เราต้องทำเพื่อความยั่งยืน จุดประสงค์ของเราคือเราต้องการส่งมอบคุณภาพการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและความปลอดภัยให้ถึงมือประชาชนทุกท่านครับ
อาจารย์มีภาพก่อนทำกับหลังทำแล้วหลังจากการประชุมครั้งนี้อาจารย์วางภาพในการที่จะทำให้สิ่งที่อาจารย์คาดหวังไว้ในโรงพยาบาลในขอนแก่นเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงบ้างอะคะ
จริงๆความคาดหวังเนี่ยเราร่วมมือกับทางสรพ.นะครับสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล จริงๆเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยเนี่ยวัดกันที่การจัดประชุมหนึ่งครั้งเนี่ยยากมากนะครับ แต่ที่ผ่านมา 20 ปีที่ HACC ดำรงอยู่และก็ 25 ปีที่สรพ.ดำรงอยู่เนี่ย เราได้เห็นภาพหลายๆภาพนะครับยกตัวอย่างเช่น ทางสรพ.เองได้จัดทำตัวชี้วัดระดับประเทศนะครับ โดยให้ทุกโรงพยาบาล ส่งข้อมูล การเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆอัตราหายอัตราตายของโรคต่างๆ เข้าไปรวมเป็นภาพรวมของประเทศนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ ได้แสดงให้เห็นว่า ได้มีการพัฒนาคุณภาพเรื่องความปลอดภัยมา อย่างก้าวกระโดดในช่วง 15-20 ปีที่ผ่านมา เราพบว่าการติดเชื้อในโรงพยาบาลลดลงอย่างมากมายนะครับ ผมไม่ได้เตรียมตัวเลขหรือกราฟมาแสดงนะครับแต่ผมเองเคยเป็นประธานอยู่ในกลุ่มติดตามตัวชี้วัดนี้เราพบอย่างชัดเจนนะครับว่าการติดเชื้อในโรงพยาบาลลดลงอย่างชัดเจนจากการรณรงค์เรื่องการล้างมือการรณรงค์เรื่องการฆ่าเชื้อปลอดเชื้อต่างๆในโรงพยาบาลนะครับ การรณรงค์เรื่องกระบวนการดูแลแผลต่างๆในโรงพยาบาลเนี่ย ส่งผลให้การติดเชื้อในโรงพยาบาลลดลงมากนะครับ เรียน ทางผู้สื่อข่าวนะครับ ว่า ในอดีต เราเคยมีการผ่าตัดผิดคนผิดข้าง บ้าง นะครับแต่หลังจากสรพมา มีกระบวนการ ตรวจสอบซ้ำนะครับเรื่องการให้ยาต้องมีการตรวจสอบ2ขั้นตอน3ขั้นตอนก่อนผ่าตัดต้องมีการตรวจสอบข้างซ้ายข้างขวาถูกคนถูกนามสกุลถูกชื่อถูก HN ถูกเตียงถูกวอร์ด กำกับติดตามกันมาอย่างยาวนานเราก็พบว่าอัตราการผ่าตัดผิดคนผิดข้างการให้ยาผิด ลดลงอย่างมหาศาลนะครับซึ่งอันนี้ จริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าการจัดประชุม1ครั้ง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเรื่องการดูแลรักษาพยาบาลแต่มันเป็นความพยายามของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลมากว่า 25 ปี นะครับซึ่งปัจจุบันก็เริ่มเห็นผลและก็อยากขยายวงออกไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ซึ่งเราในส่วนของที่เป็นศูนย์ความร่วมมืออยู่ในภาคอีสานก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง นะครับของการขยายความร่วมมือออกมาสู่ภูมิภาคครับผมครับ
มีประเด็นอะไร
ก่อนนะครับ ต้องขอเรียนตรงๆทางผู้สื่อข่าวหรือประชาชนเองจะได้ทราบข่าวว่าบุคลากรทางการแพทย์มีการลาออกเยอะมาก และก็มีน้องใหม่ๆเข้ามาเยอะมากนะครับ ฉะนั้นสิ่งหนึ่ง ที่เราจำเป็นต้องจัดทุกปีก็เพราะเรามีน้องใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่การส่งต่อข้อมูลเรื่องความปลอดภัยขาดช่วง นะครับสถานการณ์มันจะย้อนกลับไปเหมือนก่อนที่เราจะเริ่ม กระบวนการคุณภาพในประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์อนุวัฒน์สุขชุติกุลนะครับแล้วก็ท่านผอ.ท่านปัจจุบันนะครับ ก็ท่านอาจารย์ ปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศนะครับ ท่านก็มีความมุ่งมั่นอย่างมากนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วกระบวนการคุณภาพเป็นกระบวนการที่ต้องต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน แล้วต้องไม่มีแก็บนะครับน้องรุ่นใหม่เข้ามาต้องได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนน้องถึงจะเห็นความสำคัญบุคลากรใหม่ๆถึงจะเห็นความสำคัญแล้วก็รับไม้ต่อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่ให้ไม่มีการ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างทุกเจเนอเรชันต้องมีความเข้าใจเรื่องคุณภาพเท่ากันคุณภาพถึงจะเกิดครับ
เอ ท่านมีแผนติดตามผลงาน ผลการนำเสนอผลงานในทางนี้ค่ะ หรือบทเรียนจากโรงพยาบาลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะที่เข้าร่วม ในการดำเนินการต่อไปอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้ว กระบวนการที่เราบอกว่าเราเป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะครับ แล้วก็สรพเองก็มีการรับรองคุณภาพ เราถ่ายทอด ทฤษฎีให้ได้ แล้วทีมงานก็ต้องกลับไปทำที่โรงพยาบาลนะครับ เราติดตามกำกับด้วยการ ส่งทีมผู้เยี่ยมสำรวจ เข้าไปตรวจสอบว่าได้มีการนำกระบวนการคุณภาพไปใช้ในโรงพยาบาล ของท่านจริงหรือไม่นะครับซึ่ง ทางผู้เยี่ยมสำรวจเองก็จะมีสมรรถนะ อีกด้านหนึ่งในการ ติดตามดูผลว่ามีการนำกระบวนการคุณภาพไปใช้ในโรงพยาบาลต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราก็มีการให้การรับรองเป็นลำดับขั้น ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 แล้วก็ขั้น Advanced นะครับก็ พิจารณาตาม สมรรถนะหรือขีดขั้นความสามารถของโรงพยาบาลต่างๆที่นำกระบวนการคุณภาพไปใช้ บางโรงพยาบาลนำไปใช้แล้ว ให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมนะครับอัตราการตายลดลงการติดเชื้อต่างๆลดลงผลลัพธ์การดีขึ้นอันนี้ทางผู้เยี่ยมสำรวจก็จะให้การรับรองเป็นขั้น Advanced HA นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการกำกับติดตาม ว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดสิ่งที่เรา สร้างเครือข่ายสิ่งที่เราสร้างความร่วมมือเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็คือการเยี่ยมกำกับติดตามครับโดย HACC เอง ก็มีทีมที่ปรึกษาเราไม่ได้ประเมินนะครับแต่เราเข้าไปให้คำปรึกษาว่า ในเรื่อง การติดเชื้อต้องทำอย่างไรเรื่องการผ่าตัดต้องทำอย่างไร เรื่องกระบวนการ แม้แต่กระทั่งเรื่องผ้าที่ซัก นะครับขยะที่ทิ้ง น้ำเสียที่ปล่อย สู่สังคม มาตรฐานว่ายังไงเราก็ไปตามช่วยตามดูแล้วก็ตามกำกับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างที่คุยกันในห้องก็ไม่ใช่คุยแล้วจบ ต้องมีกระบวนการที่ปรึกษาลงไปช่วยมีกระบวนการเยี่ยมสำรวจลงไป Verify ด้วยครับผมครับ
อาจารย์ขอถ่ายรูป
ครับขอบคุณครับ